ครับขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกิจกรรมในเทศกาลภาพยนตร์เมืองพัทยา ณ สวนสาธารณะลานโพนาเกลือ วันที่ ยี่สิบสาม
คือบ่บอกบ่กล่าว
บ่จากกันมื้อนี้ มื้อหน้าก็จากกันคือเก่า ท่านมาร่วมกิจกรรมในเทศกาลภาพยนตร์เมืองพัทยา ณ สวนสาธารณะลานโพนาเกลือ วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นี้นะครับ ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกา
นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา แท็กมือนางสาวจาฮัสนา วรพัฒนกิจ นางสาวไทยชลบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมแต่งกายชุดแฟนซี และแต่งหน้าผี โดยทีมงานแต่งหน้าจาก Ripley Believe It or Not โปรโมทเชิญชวนชาวพัทยาและทุกๆท่าน มาร่วมสนุกในงานเทศกาลภาพยนตร์เมืองพัทยา พัทยาฟิล์มเฟสติวัล สองพันยี่สิบสี่ ที่กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ ณ พื้นที่เมืองพัทยา โอกาสนี้นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา และนางสาวจาฮัสนา วรพัฒนกิจ นางสาวไทยชลบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้กล่าวเชิญชวนประชาชนและนักท่องเที่ยว ให้มาร่วมสนุกในงานเทศกาลภาพยนตร์เมืองพัทยา พัทยาฟิล์มเฟสติวัล สองพันยี่สิบสี่ กับภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อ และปิดเมืองล่า ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม และวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ ที่สวนสาธารณะลานโพนาเกลือ ตั้งแต่เวลา สิบเก้า นาฬิกาเป็นต้นไป ซึ่งนอกจากจะมีการฉายภาพยนตร์ให้ทุกคนได้ชมแล้ว ยังมีกิจกรรมชิมช็อป ที่จะชวนให้ทุกคนเพลิดเพลินไปกับการออกร้านค้า สินค้า ผลิตภัณฑ์อาหาร และอื่นๆอีกมากมาย โดยเริ่มตั้งแต่เวลา สิบหก นาฬิกาเป็นต้นไป ทั้งนี้นายกเมืองพัทยาเชิญชวนทุกท่านร่วมสนุกโดยการแต่งตัวตามธีมภาพยนตร์ที่ฉาย เพื่อร่วมสร้างบรรยากาศสุดสนุกและสร้างความทรงจำที่น่าประทับใจไปด้วยกัน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมพัทยาให้เป็นเมืองแห่งภาพยนตร์ พัทยาฟิล์มเฟสติวัล สองพันยี่สิบสี่
ครับขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกิจกรรมในเทศกาลภาพยนตร์เมืองพัทยา ณ สวนสาธารณะลานโพนาเกลือ วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นี้นะครับ ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเรามีกิจกรรมชิมชมช็อปนะครับ แล้ว สิบเก้านาฬิกามาร่วม ชมภาพยนตร์ด้วยกันนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม มีภาพยนตร์เรื่อง สัปเหร่อ วันที่ ยี่สิบสี่ เรื่องพัทยาฮีทนะครับ มาชมกันมากๆครับ
ค่ะ แล้วก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ให้แต่งกายเป็นผีเพื่อมารับชมงานของเราได้นะคะ
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy